สบายดีและสวัสดีครับ พี่ๆ FC เพื่อนๆ ทุกๆ ท่าน ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมทางช่องบ่าวมนคนบ้านเหล่านาดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้บ่าวมนคนเหล่านาดก็อยู่ที่ถนนบางขุนเทียน จุดตัดรถไฟบางบอน มาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆ ของวันจันทร์วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ตอนนี้รถไฟกำลังมาพี่น้อง รถไฟมาจากวงเวียนใหญ่ จะไปมหาชัย นี่ก็คือจุดรถไฟบางบอน รถไฟก็เข้ามาแล้วพี่น้อง รถไฟมาจากวงเวียนใหญ่ จะไปมหาชัย รถไฟไป ไปมหาชัย ช่วงเช้าๆ นี่ก็เป็นกรุงเทพมหานคร ถนนบางขุนเทียน นั่นนะครับเป็นซุ้มรถไฟ หลังจากรถไฟวิ่งผ่านไป ก็มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ที่หยุดรถบางบอน ผู้คนก็ขึ้นรถไปแล้วพี่น้อง ไป มหาชัย ที่กล้อง บ่าวมนคนเหล่านาดส่องไปก็ คือ ทางไปวงเวียนใหญ่ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ของวันจันทร์พี่น้อง หลังจากที่รถไฟสายวงเวียนใหญ่ผ่านไป ไปมหาชัย บ่าวมนคนเหล่านาดก็ได้ถ่ายบรรยากาศหรือว่ารีวิวบรรยากาศอยู่ที่ จุดพักรถบางบอนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้าๆ อากาศก็ สิเย็นๆ เพราะว่า มีฝนตก เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกโปรยปรายพี่น้อง เอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นี่ก็บรรยากาศถนนบางขุนเทียน ที่กล้องส่องไปแล้วก็ ออกไปสู่ถนนพระราม 2 บรรยากาศช่วงเช้าๆ พี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมง 35 นาที พี่มนต์ก็ยืนอยู่ที่ จุด รถบางบอน ตอนนี้มีรถไฟ มาจากมหาชัย กำลังจะไป วงเวียนใหญ่ โอ้ พี่น้องมาแล้ว รถไฟกำลังมา เสียงลั่นมาเลยพี่น้อง รถไฟมาแล้วพี่น้อง ผู้คนก็ขึ้นรถไฟ ที่นี่คือ จุดพักรถบางบอน รถไฟมาจากมหาชัย วิ่งไป วงเวียนใหญ่พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง หลังจากรถไฟ วิ่งผ่านไป บ่าวมนคนละหนาดก็จะได้ กลับไปทำงานพี่น้อง เพราะว่าผ่านมา มาทำงาน ตอนนี้ก็จะกลับเมือแล้วพี่น้อง ได้กลับไปทำงานแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นช่วงเช้าของวันจันทร์ เป็นวันทำงาน เพราะว่าผ่านมา แถวนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม จุดรถไฟบางบอน ถนนบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เอาล่ะพี่น้อง มาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจผู้ที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ทางช่องวิมลคนบ้านเหล่าหนาด ขอบคุณขอบใจหลายๆ พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ